อ้าวเมดกูหาย เมดกูหาย เอาเอาไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรโลมโอ้โหตัวอะไรแค่ปลามาฝั่งกู
เฮ้ย เราต้องเจอกับแรดล่ะ
รู้ตัวตัวอะไร ไอ้เหี้ยทำไมทำไมทำไมป่าเป็นตัวเหี้ยนี่
โอ้ จับจอดึงไม่โดนนะครับพี่น้อง
ทำไมต้องเจอกับแรดด้วยวะ
อะไรของมึงเนี่ย
ขอดูเลือดหน่อยไอ้สัตว์อย่าเพิ่งยิงกูกูดูเลือดอยู่ไอ้เหี้ย
ไม่ดิ
อ๋อใส่ไมโครสามเม็ดนี่ว่าเออ
เนี่ยต้องเจอกับเด็กตาเฮ้ยเราเจอกับ
หายละ
แรดอะ เมดอะไร เอาเมดมา offlane what the fuck เอ้ย
เอ้ย อะไรอะอะไร
หมาหมาแรดก็แรดสิวะแรดก็แรดสิแรดก็แรดสิใครเจ็บกลัวละเฮ้ย
อ๋อ ตายตาย
อะไรแครี่กูอะไรแครี่กูโอ้โอ้ยโอ้ย
<laughs>
ไม่เคลียร์ก็ได้ปะ
เฮ้ยคลิปตัวเดียวเองนะวะ
อยู่
ไม่เคลียร์จริงดิ
สองตัว
อ้าว จบชีวิตอาตาซะงั้น
สี่ตัวไอ้เหี้ยอะไรมึงนี่มึงเป็นเหี้ยอะไร
เออ
ไม่อยากเล่นแทงเลย
คาเฟนี่
โอ้
อ๋อคาเฟนี่ป่าเหรอ
ใช่ใช่ไงถึงผมต้องบอกว่ามันตัวเหี้ยนี่ป่าไอ้เหี้ย จะรอดไปนี่ทีม
ไม่รู้แฮะไม่ได้สังเกตว่าคาเฟนี่คือตัวเล่นป่า
กูต้องเอาเวแอตตาของรถที่นี่เหรอเวแอตตาเขาอยู่รถอยู่ที่นี่งั้นเหรอ
แรดโดนแรดโดนปาดไปสองสามทีนี่เกือบแตกเลย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเหี้ย
สู้ๆฮะ
ยิงแรงไปลูกพี่
โอ้โหเรียบร้อยกูได้ตายชีวิตหนึ่งแน่นอน ไม่เอา carry มายืนเอา carry สองตัวยืนคู่กันในยะแทงหายไปไหนไม่รู้อีหาย กูจะสู้ไงเนี่ย
อืมมามาหาหู
มาแล้วเรียบร้อยไอ้ carry กูแตก
แตก
ไม่นะ
ทำไมทีมกูมันแต่ carry วะแย่มองทางไหนก็มีแต่ carry
ทีมบางอะทีมบาง อุ้ยโดนฉุกกระชากโดนฉุกกระชากฉุกกระชาก
เจ้าได้อยู่คนเดียวแล้ว
อันติไม่ได้ <laughs> โดนดูดอันติไม่ได้
โอ้ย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 โน เข้ากำแพงไปดิสัส โอ้ยนอแหลดไอ้โก
อืมก็เลนมันตียังไม่ได้
โอ้ยโอ้ยพวกเยอะโอ้โห
อ่า
ข้าพี่ข้าเบลเข้าได้ปะ
มึงก็มาเยอะเกินมึงก็มาเยอะ
ตามได้ไหมล่ะ
ไม่ได้เยอะเยอะไปเยอะไป
กูถามด้วยมึงจะไม่มึงไอ้เหี้ยป่ามึงยังไม่เดินไปไหนนะมึงไม่ไปฟาร์มป่าหน่อยเหรอ
ไปเลยเบียวลงล่างไปเลย <laughs> รู้แล้วแหละ เลนหายไปแล้ว
แต่
เราต้องลงล่างแล้วแหละ
ป่า
ใช่แล้ว
ป่าฝั่งมึงอะไม่คิดไปเลนอื่นหน่อยเลยไอ้เหี้ยอยู่แต่เลนกู
รอ รอผมเกิด
กูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วมึงมานี่ดิ
นี่อ่ะ
เดี๋ยวก็ตายอะหรอกนะ
นี่ดิมานี่ไอ้สัสเอ้ย
ว่าแล้ว
ไอ้ไอ้เหี้ยเยอะชิบหาย
นะ
ป่ากูไม่มาสักทีวะกูยืนก็ต้องนานดิ
มาเลย
โอ้โห
เอาดิ
มางั้นทีมมึงกด skill นี้ไอ้เหี้ยเหมือนมีจะ
เอาดิเอาดิ
เดี๋ยว
มันจะมีใครตาย
ตัวอะไรวะอ๋อแรด
กดตีเหมือนจะมีใครตายกูรู้สึกหัวร้อนไอ้เหี้ยหัวร้อนกับทีมตัวเอง
ไม่สลับเลนเหรอ เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คาเฟนคาเฟนี่เออเออ
โอ้กูเปิดมาตาแรกกูก็หัวร้อนกับทีมตัวเองซะเลย
เอา
แอก
ไอ้เหี้ยตัวป่าเยอะแยะไม่หยิบไอ้สัตว์ได้หยิบตัวเหี้ยนี่
ตาตา
กูไม่ให้กลับ
โอ้ยแรดมา
กูไม่ให้กลับ
อ้าว
โอ้โหแล้ว โอ้โอ้ โอ้มึงเล่นไปเลยไอ้สัตว์กูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย กูจะยืนอยู่บ้านอะไรไอ้เหี้ย
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ทีมกูไม่นี้อะไรเนี่ยป่ามึงทำมึงทำมีตัวเป็นประโยชน์หน่อยดิ นอกจากเดินป่าเนี่ยมึงทำนี้อะไรได้อีกฮัลโหล
อื
ไอ้เหี้ย
ม
โดนเฉย
สองต่อหนึ่งไงสองต่อสิบเอ็ดไอ้เหี้ยตังห่างกัน สองพัน ตังห่างกันสองพัน โอ้กูมามามามึงต้องไปกับกูสักตัวหนึ่งพูดเลยมึงต้องมากับกูสักตัวหนึ่ง มึงต้องมากูสักตัวแหละไม่มา
นี่แหละตัวเดียว
ยัง มึงยังไม่มีประโยชน์อีกไอ้สัสอาเฟนี่ มึงยืนอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วนะตั้งแต่กูยังไม่ตายนะมึงยังไม่เข้าไปเลย มึงเล่นเหี้ยอะไรเหี้ย
เสียป้อมล่าง
เหมือนไส้คาเฟนี่ กูจะล่อศัตรูมาฆ่ามึงเลยไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วหัวร้อน
แค่โอ้โหขี้
รอด้วยเงินเลย
<laughs>
มันอยู่
ยิงป้อมหน่อย
ขอเก้าบาทก็เอา
ยิงป้อมหน่อยยิงป้อมหน่อย
อยู่แจ็คอยู่
ช่วยยิงป้อมหน่อย
ไม่เอาแม่งแล้วนก
เข้าก็ไม่กล้าเข้าก็เข้ายากเฮ้ย
เอาป้อมคุ้มกว่า
เฮ้ย
ใบมาแล้วยิงไปยิงไปไม่ต้องสน
โอ้ ขายกูถึงบ้านแล้วไหม อืม
เอาอะไรก็ได้นะข้าข้าสู้ได้ก็เอาสู้ไป ได้ใบอยู่ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
โอ้ยได้กูอีก
บ้านนี้
ได้ใบอยู่ได้ใบอยู่ ไม่ถอยเลยสู้ไม่ไหวเนี่ย
ไม่ ไม่
กูยังไม่ตายกูยัง
หรือจะเอา
นี่นี่อ่ะ
ไม่ตาย
เออโอเคสวย
แล้วนะ
ล่างอีกสามตัวครับเหลือด้วยล่างสามตัว
ว้าย แรดมาด้วย
วิ่งดิ วิ่งสิครับรออะไรล่ะเจ้าเด้
<laughs> ตกใจวิ่งไม่เจอหน้า <laughs> โอ้เสียววาบเลยเมื่อกี้
มันไม่มีเหตุผลต้องอยู่เลนนี้แล้ว
อยู่กลางซะอะไรอย่างงี้
โอ้เงินบนรอเราด้วยสิ
โอ้ย
<laughs> ข้าวิ่งเร็วกว่ายังไงล่ะ
โอ้ย
เอาเร็วเร็วเร็ว
ทั้งชุดเลย และใส่กูหมดชุดเลยเมื่อกี้อะไรเนี่ย
อืม
ไอ้เหี้ยแรดเล่นสักหมดคอมโบใส่ใส่คนคนเดียว ไอ้เลือดกูไม่เด้งเลือดกูเด้งไม่ได้ไอ้เหี้ย
อืมยิงมาดิยิงมาดิ
ถูกว่ะ
ยิงมาดิ ยิงมาดิ
เด้งไม่ได้ไอ้เกาะเหี้ยมึงออกไปดิกูจะเลือดเด้ง ไปปูดเลือดเหี้ยอะไรแล้ว แต่กูก็เลือดไม่เต็มดิเหี้ย
<laughs> ตามไม่ทัน
ไม่นะกูเกลียดกูเกลียดอันต้า กูจะทนทำให้มึงโลกโง่นะวันนี้ ไม่ไหวแล้ว
ไม่ได้ ไม่มีทาง
ตาหน้ากูตาแรกกูก็จะไม่ไหวนี่
โอ้ไบ
กูเบื่อกับพันสี่มึงมากเลยเหี้ยกับการที่กูจะกดฮิวแต่กูฮิวไม่ขึ้นเนี่ยไอ้เหี้ยติดเกตมึงติดไอ้เหี้ยติดสูตรเลือด ไอ้เหี้ยอันต้าไม่เหมาะกับ perk heal เลยเหี้ยเอาฮิวมามันไม่ช่วยเหี้ยกูเลย
จะเข้าก็บอก ไม่บอกละ
เข้าไปเถอะ
อืม
จะตามเองเข้าไปเถอะจะตามเอง
<laughs> อ๋อเราดูด
ตายหมดแน่นอนจะไม่ฟังเราอ่ะตายหมดแน่นอน
ตูม
อื้อหือ ขนาดยิงฟรีได้นิดนิดก็เจ็บนะครับเนี่ย
เยี่ยมมึงปรับอันต้ากูเหอะมึงปรับไอ้ตรงดูดเลือดมันอะ
มุ่งไม่
มึงให้แบบเวลากดคิวแล้วมันคิวได้
ออกล้างอะไรควาย มึงออกล้างออกล้าง <laughs> ลมโดนด่า <laughs>
เรียบร้อย
มึงด่าตัวเองบ้างไหมเฮียที่มึงมึงจะวิ่งเข้าไปทำเฮียมึงเป็นอะไรมึงเป็น carry ไม่ใช่เหรอมึงจะวิ่งเข้าไปจะหาพ่อมึงอะ
อุ้ยเกือบเกือบว้า
ไม่ เออ <laughs> ไม่เกือบแล้วไม่เกือบแล้ว
กูชักเครียดกับมึงเลยนะไอ้เหี้ยครับเป็นนี่ มึงเห็นไหมมึงเห็นโทนไหมมึงโทนวิ่งไปไหมไอ้เหี้ยมึงก็วิ่งเข้าไปทำหาพ่อมึงไอ้เหี้ย มึงทำตัวเป็น fighter ทำเหี้ยอะไรล่ะมึงคิดว่าตัวเองเป็น fighter เหรอฮัลโหล
อีกประมาณสี่ร้อย ได้โอมิอา
มึงมาดิมาดิใครวะโอ้ยสี่ตัวเลยเหรอไอ้สัส
อืม
เอ้ยอีกแล้วไอ้เหี้ย
อืม
เอา
คาเฟนี่หยุดเลย
เลือดออกไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยรับ damage ให้คาเฟนี่อีกแล้ว <laughs> นี่เราเป็น fighter หรือเราเป็น roam
ขอเถอะ
เออ
ขอเถอะ จี เอ็ม
คาเฟนี่ตาย
มึงเอาดูดเลือดซันต้ามึงเอาดูดเลือดอันต้าออก มึงเอาดูดเลือดแม่งออกไปดิ กูกดฮิวไม่ได้ กูกดฮิวไม่ได้ไอ้สัส
อืม
อ๋อทำไมทำไมซาต้าวิ่งหน้าไถกำแพงอย่างนั้นล่ะ
ไม่รู้ตอนนี้ผมกำลังมีปัญหากับผมจะมีปัญหากับ จี เอ็ม อีกสักพักในอีกนานสักพักเลยแหละ จี เอ็ม มึงทำนี้อะไรขึ้นมา ทำทำมึงมึงจะทำให้มันดูดเลือดได้มึงก็ต้องให้มันเพิ่มเลือดได้สิไอ้สัตว์กูกดเพิ่มเลือดไม่ได้
อืมแล้วโดด
มึงมึงมึงไปไหนไง
ตายเออ
ดู
ตัวทึก
ดูครับวิ่งเข้าไปแล้วครับถอยไหมถามจริงว่าถอยไหม ผมมีอะไรคุณดูคุณคุณดูนี่นะผมกดฮิวนะ นี่ไอ้เหี้ยติดเกาะโอ้ตาย
มันไม่ได้ติดก่อนนี่
ไม่เมื่อกี้ถ้าถ้าเกาะเต็มอะเลือดไม่เด้งเลยไม่เลือดไม่เด้งสักข้อเลย
ๆอีเหี้ยเนี่ย
เชี่ยกดฮิวตัวเองก่อนนี่ไงติดเกาะอีกแล้วไอ้เหี้ยติดเกาะอีกแล้ว
เออเออหมดหมด
มันไม่ใช่เกาะมันคือมันคือตาเลือดว่าเราสามารถฮิวเลือดได้เท่าไหร่
ปกติ ใช่ไอ้เหี้ยมันติดไงบางทีกดฮิวไปแล้วแล้วแล้วไอ้ไอ้ไอ้ตรงนี้มันเต็มอะไอ้ไอ้หลอดดูดเลือดมันเต็มอะมันเลือดมันมันฮิวเลือดไม่ได้
ก็มัน
คืออยู่ในบ่อเลือดก็ไม่ฮิวอะคุณ
ก็มันฮิวได้แค่นั้น
แบบอะไรวะเครียดเลย
อู้อู้อู้โดนแล้วแทงมา
สวยเอามันไม่ตาย
โดนแล้วแทงมา <laughs> เกือบตาย โดนแล้วแทงมาเกือบแตกเนี่ย
เอาไม่ได้แล้วป้อมมันเกิดแล้ว
เครียดกับการที่
อืม
ไม่รู้เป็นไรกับติดตรงดูดเลือดมาไอ้ที่ว่าเวลาแบบ จะพูดไงว่าเลือดมันลดนิดเดียวอะแล้วแบบจะไปฮิวที่บ่อจะไปฮิวที่บ่อเงี้ย มันฮิวไม่ได้ไอ้เหี้ย ไอ้นี่มันเหมือนเลือดเต็มอยู่อะแต่มันไม่ใช่เลือดอะมันเป็นมันเป็นแบบแถบดูดเลือดอะไอ้
เหมือนมีคนไม่เข้าใจซาต้าเออซันอันอาต้า
ผมไม่เข้าใจทำไมมึงต้องแบบ ไอ้เลือดมึงลดนะเว้ย แต่มึงมีเกจดูดมึงมีเกจดูดเลือดก็จริงที่แบบมึงไปตีอะไรก็ได้ให้มันเลือดเต็มอะ แต่บางทีกูต้องอยู่ในบ้านกูต้องเข้าบ้านไปไอ้เหี้ยเลือดกูเด้งไม่ได้
มันเด้งอยู่แต่หลอดแค่หลอดอันนั้นมันจะขึ้นเฉยๆ
แตก
ใช่เดี๋ยวไม่เห็น เด้งเลยวะ
เลือดมันเด้งอยู่คือแค่เลือดคุณเต็มแล้วอ่ะมันก็เต็มนั่นแหละแต่ไอ้ก่อนนั้น
ตายอ่ะ
ดักดัก
มันก็แค่เป็น skill ของคุณที่มันติดเฉย
ดักแตกแล้วดักแตกแล้ว
อ่ะดาร์กแตกละ ไม่ใช่คาเฟนี่แตกละ
ๆยังไม่มันยังไม่เอาเหรอออโทนี่ไง
เอามาดิเอามาดิเอาดิเฮ้ย
โอ๊ยโดนแก๊กดึงมา
แจ็คอีกเกลมันไล่ฆ่าเฮ้ยป้อมมันมันไม่เอาดาร์กแล้วมันเอาป้อมแล้วไอ้เหี้ย ป้อมมันไปแล้ว
ก็อยู่กันก็ไปอยู่กันอะไรตรงนั้นแล้ว
เป็นลุมกระทืบเราเลี้ยว
ไอ้ตัวน่ากลัวไม่ใช่รอเลี้ยว
มาดิ
เออ
เลย
มาดิไปแล้วไอ้เหี้ย
ลอรีเอะ
เนี่ยก็แค่ stack เกาะก็แค่ stack เลือดที่มันบอกว่าเราดูดได้แค่ไหนแล้วพอคุณไปเพิ่มเลือดมันก็จะเอาเลือดมาแทนเกาะแล้วเกาะมันก็จะโดนบีบอัดเข้าไปให้เป็นเกาะแบบนิดเดียวเหมือนเลือดไม่เต็มแต่จริงแล้วเลือดมันเต็มแล้ว
ไอ้สัสขอหน่อยขอหน่อย จุ๊บเหี้ยขอแทงมาตัวหนึ่ง
อืม
ไอ้เชี่ยเชี่ย
นี่ตีแท้งนี่แหละ
เชี่ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งไอ้สัสไม่ตายไม่ตาย กูไม่
สวัสดีอ๋อ
ไม่ตายว่ะ
เหี้ย
ไม่มีใครตีเราเลยวะ
นิดเดียวเอง
นี่คือเลือด
ไปไหม
เอ้ย ตายเฉย
ไป
<laughs> เลือดตกใส่หัว
สวยงามสวยสวยสวย
กู
ไปได้ไหมได้ไหมได้ไหมรู้ต่อได้ไหม
อันนี้คือเลือดผมเต็มหรือยัง
ได้อยู่เนาะพี่ได้ได้ได้
คุณสกูครับ
ฮะ
ดีดิอู้สวยอุ้ย
คุณสกูครับ อันนี้คือเลือดผมเต็มยังอันนี้คือเลือดเต็ม
เต็มแล้ว แค่เกาะ stack มันขึ้น
ทำไม ทำไมตะกบเกาะครึ่งหนึ่งอะเลือดเลยนะ
มันไม่ใช่เกาะหรอก
เกาะ
มันเป็น stack เฉยๆ stack เลือด
ดูดเลือดครึ่งหนึ่งนี้แบบ เลือดกูเต็มจริงไม่ได้เยอะเลยแต่ไม่ขึ้นต้องค้รึ่ง
มันเต็มแล ว
แต่ต้องครึ่งหนึ่งแบบ
ถ้าคุณไปฮิวเลือดแล้วเลือดมันไม่ขึ้นนะก็คือเลือดมันเต็มแล้ว แต่ว่าไอไอตรง passive ที่มันมีอ่ะมันมันยังค้างอยู่
ไอ้เหี้ยค้างไว้ครึ่งหนึ่งแบบโอ้โหกูตกใจเลย
อย่านะอย่านะโอ้โหไปกระทั่งพี่โอ้ไม่ไหวแล้วไม่
ตายตาย ใครเป็น solo dark solo dark จะแตก
ไหว ไม่ไหว
<laughs> solo dark จะแตกซะเอง
ได้ปะได้ปะ
นี่ผมเป็น fighter จริงๆหรือเปล่า หรือเป็น roam
คุณเป็นทุกอย่าง
เอานะ
เออมันจะโดดหนีกูทำไมอ่ะ
มีอิน
สวัสดีจ้ะ
ก็ต้องมีรูแบง
โอ้ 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 โอ้เราเลี้ยว เราเลี้ยว เราเลี้ยว
คุณทุกด้านคนหลังด้วยไอ้เหี้ยหลังก็มี
ไม่ไหวหรอกใครจะรับมือขนาดนี้
แค่นี้เพิ่งวิ่งมาเองใจเย็น
บินไปแล้วบินไปแล้วตายแล้ว
<laughs> ถอยก่อนนะ อยู่ไม่ได้ รอนตี
หนึ่ง
รอนตีคูดาวก่อน
ๆแลนแลนแลนแอนแอนแอน
เนี่ยเลยเท่านี้ เฮ้ย
อ้าวผู้โชคร้ายเอา
<laughs> โชคร้ายอะไรเรา รู้ว่ามันจะดึงอ่ะ ยอมโดนดึงให้นั่นน่ะ
นี่นี่
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
เอ้ย
ทีเดียว
นี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่ตายครับ
นี่
เอ้ย เอ้ย
อาชีพหาและผู้โชคร้ายครับผู้โชคร้ายกูแตกครับร้อย
นี่ เออ
เรียบร้อยผู้โชคร้ายรายที่สองครับแตกไปเลย
กดอติไม่ทัน จงสังเสริญ
จงสรรเสริญแล้วปราบปื้ม ปื้มปื้ม ปื้ม
อันติขวาง
จะไม่ตีบ้านกูมึงจะไม่ตีบ้านกูหรอก
<laughs>
มึงจะไม่ตีบ้านกู
สตาร์บินเอ้าสตา
บ้านกูคือบ้าน
ตาตาบินใส่โอ้ยมาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ร์โดนดึงอีกเอ้าก็ยังบินขึ้นอยู่ แต่แช่ทัน ตั้งแต่ไว้เฉย
เฮ้ยตัวเดียว
ได้อยู่ ได้อยู่
มาดิ กลับมาดิกลับมาดิ
ดาบแดงเสร็จก็ออกทอยต่อแล้วแหละ ไม่ไหว
สวนกูเปล่าสวนกูเปล่า
เดี๋ยว
สวนเปล่าสวนกูเปล่าสวนกูเปล่าเออสวนกูเปล่าไอ้สัส
บิวเกิดทันไหม อ๋อครับไม่ได้เกิดทัน
เกิด เกิดหนึ่งวิ
เชี่ยมันแรงจังวะทำไมมันแรงจังวะ
อืมแล้วสิบคิว <laughs> โอ้ใบก็สิบคิว อะไรกันนี่
เนี่ย skill เดียวกูตายเลยเหรอไอ้เหี้ยมันแรงจังวะเจอทั้งครึ่งหลอดเลย
อืมลาช็อตบินบ่หึ
นี่นี่นี่คือกูมีการเวทเลยจริงไหมเนี่ยกูมีการเวทเลยจริงไหมเมื่อกี้ต้นต่อยหมัดเดียวตายว่าดูฟังเหี้ย
ก็มีการเวทแต่มันออกเจาะเวทอ่ะ อืม
มึงครึ่งมันเจาะมันลดเจาะเวทต้องครึ่งหนึ่งนะเว้ยลดเจาะเวทต้องครึ่งหนึ่ง รอเลี้ยว solo dark ว่ะรอเลี้ยว solo dark ว่ะ
ของจริงเรา
คิดรออะไร
เราเรียก slow dark
รอเลี้ยวโซ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเอา
ของจริง
ไม่รอเลี้ยว solo dark ว่ะทุกคน คิดอะไรอยู่วะ
ตุ้มตัวแตก
หายไปเลยเยโซรอเลี้ยว solo dark กูหายไปแล้ว อยู่ข้างบนตัวหนึ่งอยู่ตรงเพื่อนเรา
มันอยู่บนสอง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 
มันกำลังคีรัตมันกำลังมันกำลังเก็บคีรัตอยู่
เอ้ยสาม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 กับใบ
ครับสรุปอยู่กี่ตัวครับ
เฮ้ยแรดอ๋อสามสามนี่ไง
สามครับ พี่
แรดไอ้เหี้ยแรดแรดแรดอ้าแรด เอา
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยฮะอะไรเนี่ย
ปักเรียบร้อย เฮ้ย เอ้ยเอ้ยดึงกูเฉยดึงกูเฉย เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเร็วเร็ว
ใบอติ ใบติใบติใบติ
ล้าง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 
ได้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 ใบอยู่ได้ใบอยู่ไอ้นี่ไป
ล้าง
เกิดเกิดเกิดไปเกิดไปเกิดยิงอยู่ยิงอยู่จังหวะนี้
เอาตบไปเลยตบไปเลย
เอาตายตายตายแล้วตายโอ้วิ่งวิ่ง
ไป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 วิ่งวิ่งวิ่งแล้วจะตายแล้วเหลือเลือดนิดเดียว
พีโล โล พีโลมาดิครับแทงป้อมด้วยมาแทงป้อมด้วย
ยิงยิงจังหวะนี้ยิงเออ
ตูม เหรียญล่างไม่สนใจฮะงานนี้ต้องไปเลยไปยาวๆเดี๋ยวทำไมทีมัน
ล่างก็ช่างครับ
คีบคีบ
ทำไมทีมันเกิดเยอะจังวะ
มายังคีบมายัง
อันติใครเนี่ย
อะไรไอ้กูไม่ให้กดกูไม่ให้เข้ามากัน
โอ้ โห โอ้โห
เข้ามากัน
นี่แล้วเหรอ
โอ้ โห
ไม่ต้องเดินเข้ามากันอุ้ยอุ้ยเหี้ยเมดเกิดเมดเกิด
ไหวไหมเนี่ย
อุ้ยเมดเกิด
ไม่ไหวก็ถอยก่อนนะ
ไหวอยู่ไหวอยู่
ไหวเหรอ
ตีป้อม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 
ไหวก็ลุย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 ลุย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 
อยู่ตีป้อมบิวตีป้อม
ตีเลยบิวตีป้อมตีป้อมตีป้อม
ครับพี่ครับใจเย็นครับผมผมเป็นแรกคนเลย
ตีป้อมตีป้อม เฮ้อ
แทนที่กูจะรอดนี่กูไม่รอดใช่ กูจะรอดอยู่เดียวกูตีป้อม
เรามาได้ขอบคุณที่รับชมครับบ๊ายบาย